สำหรับอาจารย์ก็รู้สึกดีใจนะคะ ตั้งแต่ครูเป็นครูมาก็มีสองครั้งนี้ ครั้งก่อนก็ลูกศิษย์รุ่นอยู่ท่าคันโทซึ่งอยู่ในเฟซก็จะมีรุ่นนั้น รุ่นนั้นก็ติดมขสิบแปดคน แล้วก็จะมีรุ่นพวกเธอเป็นรุ่นสุดท้ายทำไมครูไม่เขียนย้าย เพราะว่าครูขอดูรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายว่าจะมีคนติดมหาลัยที่ครูคิดว่าจะคาดหวังไว้ไหม ถามว่าครูไม่ได้ถามไม่ได้ใส่ใจ แต่ที่จริงแล้วครูถามตลอดว่าเออ เด็กคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงยังไงครูอยากให้เราตั้งใจแล้วฝันให้ไปให้ได้ นะคะ ก่อนที่ครูจะไปอยู่ขอนแก่นวิทย์ ขอรุ่นนี้แล้วเราจะไปพร้อมกัน เธอไปเมื่อไหร่ครูก็จะไปเมื่อนั้นโอเคนะคะ ก็ขอให้พวกเราอ่านหนังสือและขยันครูเห็นเวลาชวนกันไปไหนไปอ่านหนังสือนะครูดีใจดีกว่า ปวดประสาท นะคะยังไงขอให้เราตั้งใจเรียน สิ่งไหนที่มันผ่านมาก็ให้มันจบไป เราอย่าไปจองกรรมจองเวรใครทำอะไรไว้มันก็จะได้รับอย่างนั้นแหละ ขอให้เราคิดในแต่สิ่งดีๆทำในสิ่งดีๆ แล้วเราจะประสบความสำเร็จโอเคนะคะ ขอบใจมากทุกๆคนเลย
ครูก็ไม่มีอะไร ก็ขอให้เธอตั้งใจเรียน แล้วก็สอบได้ตามที่เธอต้องการ นะประสบความสำเร็จในการเรียน แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตของเธอนะขอให้เจริญเจริญ อายุ อา อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง เราควรจะมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ขอให้มีงานมีการที่ดี เป็นหน้าเป็นตาแก่ตัวเอง ครอบครัวและโรงเรียน เห็นเนาะ
มอบสิคะ